โอ้งามสุดยอดแล้วปีนี้แม่นี่โดนอะไรเนาะถ้ามันแปลงนี่แม่โดนละ
<laughs>
โดนคืออะไรอ่ะแม่
ฮะ
หมายความว่าไง
โดน
โดนได้เงินกะ
โดนได้เงินนะจ๊ะโดนทุนเงิน
อ๋อ โดนได้เงิน
แน่โดน
โดนโดนได้เงินละ
โดนเงิน
เดอะ
แม่ไปหารแม่ไปหารมาแล้วนี่แม่ขอไว้เขาแม่อย่างนี้แล้วประเด็นนี้แม่ใจแม่แม่ภูมิใจแต่แต่ใจปีเนี้ยงามงามอืมงามแต่แต่งามที่สุดอ่ะ
ก้อนแน่ มาดูลำไยของแม่เฮือนคำนะครับบ้านอยู่บ้านใหม่ก่อม่วงนะครับอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เปิ้นได้ใจของออนซอนเฮานะครับ
เหมาะปีนี้นี่งามสุดยอดแต่แต่
โอ
มันเลี้ยน้กันดีจ้ะ
นี่เนาะแม่เนาะ
เจ้า
โอ้
พวงไหนมีเป็นห้ากิโลกันที่ปูเนี่ยส้มยิงค่ะตัวแบบ
โอ้โปะใหญ่
งามแต่แต่
ใหญ่ขนาดนะแม่เนาะ
สอนเนาะสุด
รู้ เนี่ย
ครับ
ยอดแต่แต่เจ้าเจ้าเนี่ยเจ้าเดียวเนี่ยนะ
เนี่ยกะ โอ้ ดูสิดูสิ ฮะ
เจ้า
ขนาดเลยอ่ะ
นะถ้ากิ่งเดียวนี่นะเขาว่ามีไปสิบกิโล <laughs> อันนี้มันมันสูงกันอยู่เนี่ยเนี่ยกิ่งเดียวอ่ะนะ
โอ้ดู
<laughs> ดอกดาหนะกิ่งเดียวอ่ะโอ้ดีจากแต่ก่อนเยอะมากอ่ะเพราะว่ามัน หน่วยดก สีงามเปลือกหนา
ผิวมันงามนะแม่เนาะ
ผิวก็งาม
ผิวเรื่องแล้วเนี่ยผิวมันได้อ่ะเนี่ย
จ้ะ ผิวงามแต่แต่
ขนาดมันยังเหมือนซุกอ่ะ
ช่วงมันใหญ่ยาว ตก งามแต่แต่
แล้ว อันนี้อีกกี่เดือนครับ
อีก
แม่จะได้ขาย
กูกูเตือนนี่เก็บเดือนวันที่เจ็ดสิงหา
โอ้ยังโตได้อีกใช่ไหมพ่อนั่น
โอ้ก็โตกะ แอมสองเดือนอ่ะ
ตั้งสองเดือนน่ะมันนี่มันโตขนาดนี้แล้วเนาะ
น่ะน่ะเขาเขา
เออโตเร็วมาก
โอ้โห
ยังไม่เชื่อแม่ว่ามาใจอย่างมันยังไม่ใหญ่เว้ยแล้วแม่ก็ว่าใจออนซอนเนี่ยไอ้เนาะก็เอาเขามาเปี้ยเขาเขามาเปี้ยเขาโอ้เตือแล้วที่เป็นขวดท่านนะเจ้าโดกโมเลยจ้ะนี่ได้งามแต่แต่ลำไยงามสุดยอดแต่แต่ เนาะ มันก็มันมาก่อนอย่างบะเกยอย่างอี้เนี่ยมันสั้นปลอกแต่แรกนะใจอันนี้เหมาะ ใจออนซอนนี่เนี่ยยาว <coughs> โผนก็ดกตัว หน่อยก็เลี้ยน
หน่วยเสมอ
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 อ๋อ
<laughs> หน่วยเสมอ
<laughs> เออ
<laughs> ลูกก็ดกหน่วยก็เสมอ
ใช่
ภาษาเหนือเขาเรียกว่าเลี้ยน
บ้านเฮานี่เพิ่นว่าเลี้ยนกัน <laughs> บำรุงหม้อทีแม่เอาออนซอนเป็นขวดนั่นนะเอาบำรุงบำรุงสองครั้งแล้วก็ได้แหมสัก
อ๋อ ครับ
สิบวันสิบห้าวันนี่ละแม่พ่นสารพ่นสาร
พ่นสาร
พ่นสารสองครั้ง
สองครั้ง
สองครั้งแล้วก็เอาอัน เอาออนซอนออนซอนนี้เข้า
อ๋อ เออตัวนี้เหรอ
เนี่ย เจ้า
อ๋อเอาตัวนี้เข้า
เจ้า เอาตัวนี้เข้าพ่นสิบวันครั้งสิบวันครั้งเจ้า
พ่น สิบวันครั้ง สิบวันครั้งละอันกี่แล้วไม่ได้ ใส่สารจากจากใส่สารมาละแหมกี่วันแม่ถึงหันมันจะเริ่มเจาะ
อ๋อมันเริ่มจ่อแหมสักสิบวันป่ายเนี่ย
หูซึกละ
เจ้าหูซึกตุ่ม
หูซึกว่ามันจะเริ่มตุ่มเจาะละ
เจ้าเริ่มตุ่มจ่อละ
อ๋อ
ตุ่มจ่อแล้วเขาก็
พ่นอยู่
พ่นบำรุงตัวนี้ติ๊กๆอะรุงจนจ่อมันยาวสิบวันครั้งสิบวันครั้งเจ้า
พ่นกี่วันอยู่ สิบวันกี่วันสิบวันค้างเนาะ
เจ้า
โอ้อันจ่อมันถึงยาวอย่างนี้เนาะ
เจ้าเจ้านึกถึงจ่อมันืยาวปีนี้ว่าหูซื้อว่าใจตัวนี้จ่อยาวดีต้นมันโทรมก็ออกดีขนาดอะ
อ ม โอ้ผลงาน
โอ้พ่อแกมาแล้วเนอะ
แต่ว่า
มาจองละ
อายุมันคิดว่าห้าสิบวันมันจะขนาดไหน
งามสุดยอดโอ้ จ้ะ
<laughs> ลูกมันนะ คิดว่าอีกอะ
อืม
ห้าสิบวันเนี่ย
มันแลนี่เพนเขามายังน้อยเนาะเพนเนาะ
ไม่กะ
มันดีนี่ใหญ่เว้ยดิผิวก็สวยเจ้า ผิวงาม
มาเดี๋ยวนี้
อืม
เม็ดมันขนาดนี้
นะฮะ
เปลือกกันหนา
ผิวมันยังมา ผิวมันยังเหมือน
นี่ เม็ดในดำ
นี่เลยหรอ
อืม
เจ้า
สองเดือนจะเก็บได้
อืม
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
ไหนนะโอ้
แกนใหญ่แกนน้อยเต่ากับมด
เรียนกันดี
อันนี้ อันนี้ อันนี้
เสมอกันดี
อันนี้วันที่วันที่อย่างก็แม่
วันที่สิบหกได้ผลดี หน่วยดก แล้วก็ใบก็งามใบก็สวย ผิวก็งาม
เปลือกหนา
เปลือกก็หนามาแตกเลย
แต่สำคัญที่สุดจะได้สตางค์กับเนี่ยเนาะ
จะได้สตางค์ปีนี้
<laughs>
<laughs> หลายคนแล้วเจ้า
อ๋อ
ที่มาเข้ามาถามแม่นี่นะเจ้าเจ้า
เพิ่นมาถามเขาว่าเออแค่อย่างเอเนาะ
เจ้า
อืมเขาอินดูเจ้าสวนเขาเนาะเพราะอย่างน้อยเขาก็อยากให้ลดต้นทุน
เจ้าเจ้า เจ้า เจ้า
เพิ่มพูนผลผลิตให้ได้เงินหนักๆถ้าเขาอยากได้เงินหนักต้องลดต้นทุนอ่ะเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
ครับครับอันนี้ก็ขอขอบคุณแม่นะครับที่ได้แม่ได้มาบอกกล่าวเล่าซิปมือหมูเฮาฟังนะครับครับครับผม
เจ้าเจ้า เจ้า เจ้าแม่แม่